คุณคอปทำไมคุณคอปเงียบจังเลยอะฮะ
คอปเตอร์หลุดเหรอ
คุณคอปคุณเงียบจังเลยคุณไม่พูดอะไรเลยอะ
ผมลืมเปิดไมค์ผมขอโทษ
โห คุณคอ
คุณดูมีพิรุษนะคุณคอป
ไม่ใช่ผมพูดแล้วจริงๆผมจะบอกว่าผมมาอยู่ห้องซ้ายสุด ที่ผมเจอตอนแรกใช่ไหม ผมเดินสวนกับ ใครวะ
เดินสวนกับพี่
เออใช่ผมเดินสวนกับพี่เชอรี่ใช่ครั้งหนึ่งแล้วเพื่อผมไปกำลังไปทำภารกิจด้านล่าง เสร็จปุ๊บผมก็ยังไม่เจอใครแล้วผมก็เดินขึ้นมา ผมตอนนี้ผมไปอยู่ที่ห้องซ้ายสุด ตอนนี้
แล้วกูจะฆ่าไอ้กูจะเลือกใครดีเนี้ย
ฆ่าใคร
เลือกใคร
ปีกบอหรือเปล่าคะ
ฮะ
โหวตใครดี
ใครดีนะ
คิดก่อนไหมล่ะถ้า
ใครอ่ะทุกคนคิดว่าใครอ่ะ
เอ้ยคุณคอปหรือเปล่าจะมาให้ผม skip เนี่ยผมก็เสียสิทธิ์สิ
ไม่ใช่ก็เพราะว่าผมยังไม่มีข้อมูลอ่ะคุณก็รู้ว่าล่ะคุณถามพี่บิ๊กก็ได้เวลาผมประมวลหนึ่งทีอ่ะคุณ ผมหาเจอทุกครั้งอ่ะ
เฮ้ยจริงเปล่า
คุณ
เออ
คอปเตอร์เป็นคนเก่งนะ
ไม่รู้ผมโหวตพี่บิ๊กอ่ะ
เอาโหวตกูตลอด
ผมโหวตแล้วผมโหวตแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะ
สั่งเลยแม่
โหวตตัวเองดิพี่บิ๊ก self report
เออ
แล้วโหวตตัวเอง
ใครก็ได้พี่โหวตไปก่อน
ปิดไฟเก่งมากปิดไฟเก่งมาก
มืดตื่นเลย
เดินสวนสนามกันเลย
เอาตรงนะมันไม่เหมาะกับเล่น iPad จริงว่ะเกมเนี้ย
เฮ้ย ผมอยู่กับสีเหลืองกับสีชมพู
ฉันอยู่กับใครอ่ะอยู่กับใครเมื่อกี้ฉันอยู่กับใครอ่ะ
คุณอยู่กับผมไงพี่บิ๊ก
อยู่กับ
พี่เชอรี่เดินวนอะไรอ่ะคุณเชอรี่คุณเดินวนอะไรเนี่ย
มันมองไม่เห็นนะ
ใครเอ๊ะ
นึกว่า CTR โดดท่อไปแล้วเมื่อกี้
อะไรอย่ามาตลกอย่ามาตลก
ยังไง
ผมมาเนี่ย
คุณ CTR ผมว่าชัดเลย
ผมทำภารกิจอยู่ของผมคุณผมไม่ยุ่งกับคุณเชอรี่แล้ว
เฮ้ยมีคน
แบบนี้เดินยากมากเลยเนาะ
ใช่ใช่ ไม่แต่ว่าคุณไม่ต้องเดินไม่ใช่หรอคุณคอปคุณลงท่อนี่
คุณอย่าปั่นได้เปล่าวะพี่เฟอร์
เฮ้ยเนี่ยก็ผมเห็นคุณลงท่ออยู่เมื่อกี้
ผมยังไม่ทันจะลงเลยที่คุณปั่นผมจัด
เนี่ยทำมาเป็นแบบนี้เดินยากผมมารู้
อ้าวทำไมถึงเดินยากอะครับ
เฮ้ยไอทางเดินอันนี้มันต้องรอเหรอไอทางเดินที่มันเป็นพัดลม
ทางเดินที่เป็นพัดลม
มันต้องขึ้นเลยนี่หรือเปล่า
ใช่มันต้องรอ มันจะเริ่มจากฝั่งนู้นมามันต้องรอคนฝั่งนู้นมา ไปได้
เป็นลิฟต์ใช่ไหม
ใช่ใช่
เอ้าใครปิดประตูอ่ะ อ๋อกดอ๋อ ต้องรูด
รูดบัตร
ไม่เคยไม่ค่อย
ปกติใช้เงินสดใช่ปะไม่ค่อยรูดบัตร
ปกติใช้โอนเอานะ
ถ้าแต่ปกติคุณใช้ท่อนี่
คุณเป็นอะไรกับผมมากกว่าคุณเฟอร์กี้
<laughs>
พี่เชอรี่มุดท่อเหรอมุดท่อ
เดี๋ยวเบา
มาอยู่ตรงท่อด้วย
เบาก่อน
ทุกคน <laughs> ทำไมพี่เชอรี่ต้องมาวนๆอยู่ที่ท่ออ่ะทำไมอ่ะ
แน่ๆยังไงยังไง
คุณเชอรี่ทำไมคุณต้องวนอยู่ที่ท่อเมื่อกี้
โอ้โหถ้าเป็นจริง CTR โดนคนแรก
เพราะผมถามเฉยๆผมก็อยากรู้ไง
ผมก็อยากรู้เหมือนกัน
หนีก่อนหนีก่อน
คุณเฟอร์คุณดูเดินตามผมนะ
ผม
คุณมีปัญหาอะไรกับผม
ไม่ผมแบบผมคุ้มครองคุณไงผมเป็นทหารไงคุณเป็นตำรวจไง
อ๋อ
เราต้องทำงานด้วยกันไง
เราทำงานข้างประชาชน
ใช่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 เราทำงานข้างตรงข้าม
กันนะ
ปิวนะเดี๋ยวปิวนะ
เดี๋ยวปิวนะ
เฮ้ยอ้าวโอ้โหอุกอาจมากอุกอาจมากใครตรงเนี้ยใครบอกมาเลยดีกว่าใครตรงเนี้ยใคร
ไม่เห็นเลยเมื่อกี้กำลังจะรูดบัตรเดี๋ยวเมื่อกี้
มีคนฆ่าตรงที่เรารูดบัตรเลยเหรอ
ใช่
ใช่
คุณคอปเหรอ
ไม่ใช่ผมแน่นอนผมอาจจะรูดบัตรแล้วผมรูดเร็วเกิน
พี่เพอเหรอ
ไม่ใช่พี่กำลังรูดบัตรอยู่
ตำรวจกับทหารหรือเปล่า
น่ากลัวมากเลยอ่ะ
เมื่อกี้ผมอยู่กับพี่เฟอร์แล้วมี
ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว
อะไรนะ
มีเราอิงแล้วก็มี
เมื่อกี้มีใครผมจำไม่ได้อะ
มีผมมีพี่เฟอร์มีพี่อิงอ่ะสามคนนี้แหละเพราะว่ามีอยู่สี่คนอ่ะในสามคนนี้แหละอ่ะ
<laughs> ยังไง
อุกอาจ
ยังไงชิบหายละ
เอาเป็นว่าผมยืนยันตัวตนได้
ยังไง
คนนั้นก็มา
เฮ้ยคุณดูมีปัญหากับผมจังเลยวันนี้ทำไมอ่ะคุณเชอรี่
อุ้ยไม่ได้ดูอ่ะรูดบัตรอยู่อ่ะ
เขาอยู่กันสามคนอ่ะ
อาจอะ
มีใครตัวเด้งหรือเปล่าอะตอนฆ่า
แม่คือมันเป็นเปิดประตูต้องใช้บัตรรูดใช่ป่ะแล้วคือกำลังจะไม่กำลังจะกดรูด กำลังจะกดบัตรรูดแล้วเขาก็ report เลย
พี่เตอร์ตอนพี่เตอร์ report อะพี่เตอร์เห็นแบบมีใครตัวเด้งออกมาไหมคะ
เห็นเพราะว่าผมอ่ะกดรูดเหมือนกันแต่ว่าผมมารูดไม่ติดเพราะผมรูดเร็วไป แล้วพอผมก็เลยกดออกจะกดเข้าใหม่ปุ๊บพอจังหวะจะกดเข้าใหม่อ่ะคือเห็นพอดีผมก็เลยกด report เลย
ยืนกองกันอยู่เหรอ
ใช่ยืนกองกันอยู่
ใช่มันยืนกองกันตรงประตูไง
ผมว่านะ
ถ้าอย่างนั้นมันต้องมีคนหนึ่งที่
คอปเตอร์แน่เลย
เพราะว่าถ้าเกิดว่า kill แล้วมันจะเด้ง
ถ้า kill แล้วมันจะเด้ง
ใช่แต่ว่ามันไม่เห็นเพราะว่าแบบมันกดรูดคือเขาไม่เห็นเพราะว่าจอบังไงกดตัวรูดประตูบัง ก็เลยไม่เห็นอะไรเลย เพราะว่ามันเต็มจอ น่ากลัวมากเลย โอละ
เอาไงอ่ะ
ทุกคนว่าคอปเตอร์ป่ะ
ตามสัญชาตญาณเลย
ผมคุยกับทุกคนที่เป็นคนดูเนี่ยคุณว่าคอปเตอร์ป่ะ ผมโหวตคอปเตอร์นะโอเคป่ะระหว่างคอปเตอร์กับคุณอิงอ่ะ คุณว่าคอปเตอร์ป่ะ
แม่พิตายแล้ว
เรามีเวลา60วิคอปเตอร์ป่ะ
พูดเลยเนี่ย
คอปเตอร์ใช่คอปเตอร์อย่าสีถลอก โอเค ผมว่าผมได้ผลโหวตของผมแล้วล่ะ เพราะว่าคนใน stream บอกว่าคอปเตอร์อย่าสีถลอกไปคอปเตอร์ไป
ทำไมเป็นผมอ่ะ ทำไมเป็นผมอ่ะ
คุณอย่าสีถลอก คุณอย่าสีถลอก3 2 1
เห็นไหมเจ้า
คุณอย่ามาสีถลอก
คนใน stream คุณโกงอ่ะคุณใน stream คุณ hack map อ่ะ
มีคนใน stream ผม hack map ด้วยเหรอ ไม่มี
พี่เฟิร์นหนูฟ้องพี่เฟิร์นหนูจะฟ้องพี่เตอร์ฆ่าหนู
ฟ้องด้วย
ตำรวจร้ายประชาชนเตอร์ฆ่าหนูต่อหน้าต่อตาทุกคนเลยกด report เหมือนหนังเลย
คอปเตอร์โดดท่อจริง
นะเมื่อกี้
สีถลอกจัดเลย
ประเด็นคือ พี่เตอร์
เราผิดอะไร
หนูคิดว่าพี่เตอร์จะไม่แบบไอ้นี่แล้วอ่ะ
ผมสงสัยคุณท็อปตั้งแต่ตอนที่คุณบอกว่าด่านนี้มันเดินยากๆเนาะเนี่ย
ตำรวจทำร้ายประชาชนครับ
ด่านเดินยากหรือว่าลงท่อแล้วยากนะ
แล้วตำรวจกับทหาร
ผมยังไม่ได้ลงท่อเลย
จริง
เดินยากจริง จริง